สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Medieval Dynasty นะครับอยู่กับกระผมนะครับ AmFatMan ครับคนเดิมนะครับตอนนี้อยู่กันใน EP ที่ 8 แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย EP ที่ 7 ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นไปนะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปก็คือช่วงอาทิตย์นี้ติดงานนิดหนึ่งครับก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาเข้ามาเล่นครับแต่ก็จะแบ่งเวลาจากงานนะครับหลังจากเลิกงานก็คือจะแวะเข้ามาเล่นว่าอยากเล่นจริงอย่างที่บอกไปนะครับก็เดี๋ยวจะทำการลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นกรณีพิเศษนะ โอเค ตอนนี้นะครับเมืองของผมก็ นี่มีแต่งเติมอะไรมาเยอะขึ้นพอสมควรแล้วนะครับ มีตะเกียงโคมไฟแต่ก็ยังไม่มีคอกม้าเหมือนเดิมตอนนี้มีความต้องการอยากที่จะมีคอกม้าเอาไว้เลี้ยงนะครับเพราะว่าการควบม้ามันจะไวกว่าลานะแล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่ๆนะครับประชากรตอนนี้ก็มีเพิ่มเข้ามาเยอะพอสมควรเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ผมก็ไปฟาร์มมาบ้างนะครับมีกี่คนแล้วเนี่ยตอนนี้จำไม่ได้นะ1 2 3 4 5 6 7 19 20 21 คนแล้วรวมผมเป็น 22 นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมเล็งที่จะจีบแม่สาวคนนี้นะทำงานอยู่เป็นนักสมุนไพรนะครับนี่คนนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะผมว่าจะจีบมาเป็นภรรยานะครับตอนนี้ก็ได้เวลาเราแล้วเราอายุ 19 แตกหนุ่มแล้ว <laughs> เนื้อแตกหนุ่มแล้วเฮ้ยต้องมีภรรยาได้แล้วอ้าวอ๋อยังเช้าอยู่เช้าอยู่อยู่ไหนนะหรืออาจจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้เพราะว่าผมสร้างบ้านอยู่ตรงฝั่งข้ามแม่น้ำด้วยครับตรงเกาะกลางก็มีเหมือนกัน สองคนนี้จะเป็นสามีภรรยากัน น่าจะอยู่ตรงนู้นตรงจุดอื่นก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับเดี๋ยวผมกำลังจะสร้างเป็นคลังเก็บสินค้านะครับนี่ตรงนี้จะสร้างเพิ่มนะครับสร้างตรงนี้เลย ขออนุญาตเช็คของแป๊บหนึ่งทรัพยากรตอนนี้ก็เก็บมาได้เยอะพอสมควรนะโอเคประมาณนี้นะครับน่าจะอยู่ฝั่งนี้ยูนิสลาวานี่นะครับยืนคุยกับหนุ่มคนนี้อยู่ผมว่าจะจีบเธอนะครับคนนี้
How are you?
นี่ค่าเสน่หาของผมเต็มร้อยแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มอบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผ้าคลุมไหล่นะครับสีแดงให้เธอไปนะ โรแมนติกหน่อยสิ ไงจ๊ะคนสวย นี่ บวกศูนย์เหรอเอา <laughs> เจ้าจะมาถึงที่ดี มันถึงขีดสุดแล้วครับตอนเนี้ยแล้วมันต้องทำยังไงต่อล่ะผมจำวิธีไม่ได้อะว่าจะชวนเธอเข้ามาอยู่ในบ้านยังไงเพราะว่าผมลองที่ว่าเนี่ยมาให้ดูใกล้ๆหน่อยใช่ไหมแล้วก็ให้เขามาเลือกอยู่บ้านหลังเดียวกับผมอะมันก็กลายเป็นว่าให้เขามาอยู่แทนที่ผมเลยเดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลก่อนถ้าใครมีวิธีแนะนำสามารถบอกได้นะครับคอมเมนต์มาใต้วิดีโอได้เลยว่าต้องทำยังไงความเสน่หาตอนนี้ถึง100แล้วนะแต่ว่าผมจะพาเธอเข้ามาอยู่ในบ้านทำยังไงลืมแล้วลืมวิธีทำไม่เป็นเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
Hello there.
เดี๋ยวไปหาซื้อก้านแฟลกครับแล้วก็เดี๋ยวจะไป เมืองออสโตรยากัน นั้นเดี๋ยวผมขอมุ่งหน้าไปที่เมืองเพียสโตเวียก่อนเพื่อไปทำการซื้อก้านแฟลกนะครับ นี่คนนี้นี่ เลยจำได้
Hello there.
ขอซื้อก้านแฟลกหน่อยครับตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่900กว่าบาทโอเคจัดมาเลยเอาสัก40 อัน โอเคแค่นี้พอ
Can I? Good luck.
โชคดีครับท่าน ไปทีนี้ ก็จะมุ่งหน้าไปที่เมืองออสโตรเลียนะครับ แต่เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งว่าระหว่างนี้เราผ่านไหม งั้นเดี๋ยวไปที่เมืองออสโตรเลียเลยแล้วกัน
Yeah.
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก้านแฟกเข้าไปใส่ในคลังทรัพยากรนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยให้ คนงานเขาจัดการกันต่อ
Move on.
อ๋อผมจะขออนุญาตแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ สังเกตดูเวลาที่ผมกด Alternate นะครับเนี่ยออร่าของหมาจิ้งจอกจะเป็นสีส้มนะ คือออร่าของสัตว์ทุกตัวนะครับที่สามารถล่าได้เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 แบบนะครับ ก็คือจะมีสีเขียว สีส้มแล้วก็สีแดงนะครับ สีเขียวก็คือจะเป็นจำพวกกระต่าย พวกกวาง พวกนกอะไรเงี้ยครับ ก็คือเป็นสัตว์ที่เราสามารถล่าได้แล้ว เขาจะไม่ทำการโจมตีเรา แต่ถ้าเป็นสีส้มนะครับ เป็นสีส้มเนี่ยคือถ้าเราไม่ทำอะไรเขานะครับ เขาก็จะไม่ทำอะไรเราจนกว่าเราจะไปตีเขาเนี่ยเขาถึงจะมาทำเรา แต่อย่างเนี้ยสีแดงหมาป่าเนี่ยถ้าเราวิ่งเข้าอาณาเขตเขาเนี่ยเขาจะเข้าโจมตีเลย มาดิวิ่งให้ทันดิ ก็มาดิครับ ก็มาเลยครับ มาเลย มันตามอ่ะ โอ้โหตรงนี้ไบซัน เดี๋ยว โอเคหมาป่าไม่ตามแล้วแต่ไบซันเนี่ยสิ ไบซันมันเอาอะ ผมเข้าอาณาเขตเขาอะมันเป็นตัวสีแดงนะครับ ไบซันนี่ถ้าล่าได้นี่คือได้เนื้อเยอะมากเลยนะ70 ชิ้นน่ะตัวหนึ่งอะมันมาแล้ว Badger สีส้มนะครับ ถ้าเราตีเขาเขาตีเรา แต่ไบซันนี่เอาไงดี จะสู้ไหมแต่กวางสีเขียวก็คือไม่ตีนะครับ แต่ไบซันมันตามอะเอาไงดีเราอะเอาหน่อยแล้วกัน ลง step ดีๆนะ เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว อ้าวไม่ตามอ่ะ โอเคมันน่าจะพ้นเขตนะครับ มาเลย ไบซันมา มาครับ โดน อ้าว หายไปเลย น่าจะหลุดกรอบอาณาเขตไปแล้ว งั้นเดี๋ยวผมจะลองล่าไบซันให้ทุกคนได้ดู
Easy now.
อ๋อ นั่นไง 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 นะครับ เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนภาษา ยิงครับ ไบซันโดน อ้าว แล้วมันก็หายไปอีก โถ่เอ้ย อ๋อ ยิงเข้าไปอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวเลยเหรอ ไป โอ้ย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 เจ็บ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  นี่ไง อุ้ยเชี่ย เดี๋ยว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  สามตัวเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง เอาสามตัวเลยเหรอเพื่อน เอาดิ เอาดิมา ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เอาดิ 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 โอ้โห เกือบ มันขวิดผมที ดีนะที่มีอันนี้เยอะอยู่ โอเค มาไหม ยิงครับ ยิงใส่เลย ยิงใส่เลย มาดิ ยิงเข้าไป มาสองเลยเหรอ อุ้ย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 ผมต้องจูต้นไม้ ต้องจูต้นไม้ นี่ จูต้นไม้ จูให้เป็นครับ มันจะตายแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้นี่ นี่ โดนไปทีนึง สเต็ปของผมคือการจูต้นไม้ครับ ให้ไบซันวิ่งชนต้นไม้ มันจะชะงัก แล้วมันก็จะวิ่งหนีไป แล้วก็ยิงไปดิ โดนไหมนะ เฮ้ยเชี่ยว้าวว้าว อุ้ย จะทำอะไรลากูแล้วกัน โอ้ยจะตายเดี๋ยวแป๊บนึง ใจเย็นนะเพื่อน เพิ่มทีละ5ครับโอ้โหดีนะพกไปเยอะ แล้วโอ้โห reload ช้าเหลือเกิน นี่ไง โดนไหมไม่รู้ reload ช้ามาก เดี๋ยว อ๋อนั่นไง ยังอยู่ตรงนั้นยังอยู่ตรงนั้น มาดิมาดิ มาดิยิงอัดเข้าไปเลย มา ล่วงครับหนึ่งตัว ต้นไม้เล็กไปไหมเนี่ยอุ้ยต้นไม้เล็กไป นี่ไงโดนไหมไม่รู้ ไม่โดนครับ นี่ไง มา จูกอะจูกต้นไม้รู้จักไหมเออโดนต้นไม้ไปดิ นี่ไง โอ้ไม่โดนเว้ย มา โดนเข้าไปอีกทีนึง มาเลยมาเลย นี่เรียบร้อยครับ กว่าจะตายได้เล่นเอาเหนื่อยเลยโอเคได้ไบซันมาแล้ว2ตัว นี่ฮะ หนังสัตว์30เนื้อ70เลยนะได้เยอะมากลูกศรสำริดอ๋อเพราะว่ามันเปลี่ยนลูกศรให้ผมนะลูกศรไม้หมดพอดีครับ เพราะผมมีลูกศรสำริดพกอยู่ในตัวด้วย อ๋อตัวนู้นอีกตัวหนึ่งเหรอโอ้ยได้3ตัวเลยครับ แล้วตรงนั้นมีอีกหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาผมปะเนี่ย มันจะเอาผมปะวะ งั้นผมเอาก่อนแล้วกัน นี่เข้าไป1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก โอ้ยจะตายจะตายอีกแล้วโอ้โห โอ้โหจังวะ ดีนะพกมาเยอะ โอ้ผมเจอต้นไม้ต้นใหญ่แล้ว นี่ สเต็ปจุกนี่จุกจุกมันจะตายแล้วครับ ฮึบเรียบร้อยครับตายไหมยัง เหลืออีกก๊อกนึง น่าจะร่วงนะ นี่ เรียบร้อยปะ โอเคเรียบร้อยแล้วโอ้ย4ตัวครับไบซันเนื้อ280ชิ้นครับคุ้มๆเลย บอกเลยว่าคุ้มๆ เดี๋ยวเราไปเมืองออสโตรยาแล้วกันครับ จะได้ไม่เสียเวลา ล่าไบซันไปแล้วก็เสียเวลาไปหน่อยนึงแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ล่าแล้วก็ได้เนื้อมาไง ก็คุ้มอยู่อะได้หนังสัตว์ด้วย โอเคไปครับ เมืองออสโตรยาอยู่ข้างหน้า แล้วผมจะไปดู quest ด้วย ลงได้ไหม ลงได้ จิ้งจอกที่ผมไม่เคยล่าเลยนะ ผมขอลองได้ไหม ไม่เคยล่าจิ้งจอกเลยครับ ขอลองยิงใส่จิ้งจอกหน่อย คือเขาออร่าเป็นสีส้มอ่ะ ถ้ายิงใส่เขาเขาจะวิ่งโจมตีนะ ลองดูแล้วกัน อ้าว ไม่โดนเหรอ ไม่โดน แสดงว่าไม่โดน ล็อกเป้า แล้วยิง อ้าว ตายเลยเหรอ ขอโทษเด้อ ไม่เคยล่าจิ้งจอกครับ อันนี้ครั้งแรกที่มายิง ได้อะไรบ้างอ่ะ ก็น่าจะได้เนื้อสัตว์กับหนังปะ ได้เนื้อกับขนสัตว์ อ๋อ ไอ้ขนสัตว์ อ๋อ ขนสัตว์จะได้เป็นของจิ้งจอกใช่ไหม อ๋อ นี่ไง ทำเสื้อผ้าได้ งั้นเดี๋ยวต้องล่าไว้เยอะแหละ เพราะว่าขนสัตว์เอาไปคราฟเสื้อผ้าเผื่อเอาไปขายของเอาตังค์ครับ
Move on.
ไปเมืองออสโซยากัน นี่ครับ ตรงตะกร้านี้แหละ quest ที่ผมทำก็คือเอาปลามาใส่นะครับ ทำเรียบร้อยหมดแล้ว ดูซิว่าอย่างไร อันนี้คืออะไรอะ ตะกร้าว่างเปล่า ให้ทำอะไรต่อ ใส่ปลาลงไปอีกเหรอ อ๋อ ให้ใส่ปลา perch รอบนี้ 20 ตัวลงในตะกร้า ผมไปดูดีว่าในเมืองออสโซยามีขายปลา perch หรือเปล่า พ่อค้าปลาอยู่ไหน น่าจะอยู่กระท่อมนู้น เมืองออสโซยานี้เป็นเมืองแห่งน่านน้ำครับ การประมง เจอแล้วเจอแล้ว กำลังร้องเพลง สวัสดีครับ
How do you do?
ชื่ออะไรเนี่ย เซีย อ่านชื่อถูกป่ะไม่รู้ ปลา perch 22 ตัว ตัวละ 25 บาท เอาสิ 20 เลยเราอะ โอเค
My have a nice day.
เรียบร้อยครับ ใช้เงินแก้ปัญหาซะเลย quest ตอนนี้ ปลา perch นะ ซื้อมาถูกปะเนี่ย ปลา perch นะ โอเค 20 ตัว เอาไปยัดใส่ตะกร้าครับ
Stop.
ไหน โอเค ใส่ปลาสดไว้เลย จบยัง รอฤดูกาลถัดไปอีก โอ้โห ไม่เป็นไรครับ อีก2วันน่าจะจบฤดูกาล ผมกลับเมืองผมละ โอเค มี2คนนี้เขากำลังเดินทางไปที่เมือง ไปครับ ผมวิ่งตัดเลนเลย เอ้ย location ตรงนี้สวยนะเนี่ย มีสะพาน
Onward!
สวยอะ ตรงนี้เป็นน้ำตกสวยเลยอะ แต่ผมขออนุญาตลงไปเช็คดูหน่อยดิ ว่า โอ้สูงว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เห็นอะไรดำๆแปลกๆ เป็นถ้ำหรืออะไรยังไง หรือตาผมฝาด เดี๋ยวขอไปเช็คด้วยตัวเองแป๊บนึงครับ ไปทุกคนไปกับผมครับ เราไปเช็คกันว่ามันคืออะไร เป็นทางยาวมาเดี๋ยวนะดูแผนที่ก่อน อยู่ใกล้เมืองเพสโตเวียด้วย ตรงนี้มีน้ำ อันนี้น่าจะเป็นสันภูเขาปะเป็นสีเทาๆครับ มีแม่น้ำอยู่นะ โอเคเดี๋ยวลองไปดู ลองไปดูกัน ลาเมื่อยลาเมื่อย ตรงนี้ก็มีกวางให้ล่าด้วย เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า อันนี้คืออะไร เฮ้ยเหมืองเหรอ เอ้าแจ๋วเลยดิ ถ้าตรงนี้มีเหมือง โอ้ใช่จริงด้วยครับ เป็นเหมือง งั้นก็ โอ้แต่ว่าบ้านผมอยู่ตั้งเนี่ย ผมก็หาอยู่ตั้งนานว่าเหมืองมันอยู่ตรงไหน ผมก็ไม่รู้จุดเหมือนกันนะ โอ้นี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะเนี่ย มาเจอเหมืองตรงนี้พอดี โอ้แต่ว่าถ้าเราจะย้ายถิ่นฐาน ถามว่ามันสร้างบ้านได้ไหมก็สร้างได้นะครับ ก็อาจจะเป็นแบบ2ชุมชนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน เป็นเรื่องของอนาคต งั้นโอเค จำตรงนี้ไว้นะ แถวด้านซ้ายล่างของเมืองออสโตรยานะครับ บริเวณนี้ บริเวณน้ำตรงนี้ที่มันมีสันเขา ตรงนี้มีเหมืองนะ โอเค ทุกคนช่วยผมจำด้วยนะครับ เดี๋ยวอนาคตอาจจะมาสร้างถิ่นฐานจุดที่2ตรงนี้นะ ชุมชนเราจะได้กว้าง เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อุ๊ย อ้าว ทรัพยากรก็เสร็จโจรสิทีนี้ มากระดานด้วย ว้าย ปลาเค็ม 3ชิ้น มีอีกไหม น่าจะหมดแล้วนะ อะไรส้มๆ ตรงนี้ เดี๋ยว อ๋อ พื้นเฉยๆ แล้วตรงนู้นคืออะไรอะครับ สีดำๆตรงนั้นน่ะ ขอไปเช็คแป๊บนึงได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย รังโจรเหรอ โจรหรือเปล่า คือใครอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมลองเข้าไปแนมๆ นักธนูหน้าไม้ เฮ้ย เหมือนรังโจรเลยอ่ะ นั่นไง ว่าใช่แล้วแหละ งั้นผมไปก่อนละ ไปก่อนแล้วโจรแน่นอน ไม่รู้ไม่สนใจไปแล้ว วิ่งตามมาดิ ถ้าตามอ่ะ มาดิ โอเค ตรงนี้มีรังโจรนะครับ ช่วยกันจำ อีกจุดหนึ่ง ก็คือแถวๆเมืองพัสเวียนะ ตรงนี้มีรังโจร โอเค จำไว้ มีรังโจรนะจ๊ะ เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มทรัพยากรให้ตัวเองก่อน เพราะว่าตอนนี้ถามว่าอาวุธกับตัวมีไหม มีนะ โอเค กลับมาคอกลาซะ จอดลาที่คอกเหมือนเดิม เก็บปุ๋ยครับ เพราะว่าคนงานในที่พักพิงลาเขาจะไม่ได้เก็บปุ๋ยให้ เราต้องเก็บเอง ยกเว้นคอกหมูครับ เขาจะเก็บให้เรา ได้ปุ๋ยคอกก็ไปคราฟปุ๋ยต่อเลย ทำปุ๋ยต่อ โอเค ตอนนี้ร่างกายหิวน้ำครับ กินน้ำก่อน ตรงนี้แหละ ร้อย แล้วก็อาหาร เมื่อกี้ได้เนื้อเค็มมา ปลาเค็มสิ แล้วก็เดี๋ยวเอาเนื้อสดไปเก็บไว้ใน คลังอาหารครับ 288 เนี่ย เก็บให้หมด เหล้าน้ำผึ้งด้วย เก็บไป เก็บไปกิน รอฤดูกาลถัดไปนี่ถ้านอนคืนนี้นี่น่าจะข้ามเลยไหม หรือน่าจะยังไม่ข้าม ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็เลิกงานกันหมดแล้ว พักผ่อน เดี๋ยวผมอาบน้ำแป๊บนึง โอเค อาบน้ำแล้ว ลูกธนูเหลือเยอะไหมตอนนี้ มี 57 ลูก โอ้ สบายสบาย คราฟมาเยอะอยู่ครับ คนตอนนี้ก็มานั่งกี่คนอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และอีก 11 คนล่ะ และอีก 10 คนล่ะไปไหน
Starting to look like a proper village.
อีก 10 คนน่าจะมีอยู่ทางฝั่งนี้ เพราะผมก็สร้างเก้าอี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้สร้างเยอะนะครับ อ๋อ นั่งหน้าบ้านตัวเองตรงนี้ก็มี 2 คน แล้วก็ มีตรงนี้ 4 คน
Or if somebody helped him to resign.
เดี๋ยวต้องมา ทำให้สวยๆนะครับ เดี๋ยวผมทำตรงนี้เป็นชมวิวแม่น้ำเขาเนี่ย ทำให้เขาสวยๆเลยตรงนี้ว่าจะทำเป็น
Just a little bit of courage and you find a
เหมือนกับว่าเป็นจุดสถานที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการซักผ้าซักรีดครับ ถ้าผมยังทรัพยากรไม่พอ ต้องคราฟด้ายลินินด้วยนะ ด้ายลินิน 1 กิ่งไม้มีอยู่แล้ว ต้องหาด้ายลินิน ด้ายลินินก็ใช้ก้านแฟกถ้าจำไม่ผิด งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปคราฟในเวิร์กช็อปก็ได้นะ ด้ายลินินนะ สิ เอ้ย ไม่ ด้ายลินินต้องทำตรงนี้ นี่ไง สัก 5 อันแล้วกัน เรียบร้อย การแฟลกตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ 15 การแฟลกนี่ต้องเดี๋ยวคงดูๆหน่อยนะที่สามารถ ปลูกก้านแฟลกได้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่ง ก้านแฟลก แฟลกจะ ปลูกได้ฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็ฤดูหน้าแหละ ปลูกได้ งั้นเดี๋ยวจะเน้นปลูกแฟลกเยอะๆ เอาไว้คราฟผ้าลินินด้วย เผื่อเอาไปขายได้ แล้วก็คราฟเสื้อผ้าได้นะครับ ทรัพยากรตอนนี้เรามีเยอะ เนื้อนี่เยอะมากๆเลย เพราะว่าโหเนื้อล้นนะครับ ล้นคลังเลยอะ แล้วก็ท่อนซุงก็เยอะ เพราะว่าตัดกันแบบโหสะบัดฮาแหลกมาก ยังไม่อยากนอนอะ อยากชมทัศนียภาพ เดี๋ยวผมพาทัวร์นะ อันนี้มองบุคคลที่1 มองแล้วมึนนะครับ <laughs> มันโยกโยกโยกไปมามองแบบนี้ดีกว่า ชอบเล่นแบบนี้มากกว่า แล้วเนี่ยผมทำเองแล้วเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้คือโรงตัดไม้นะครับ ที่ผมเห็นฝรั่งเขาเล่นใน YouTube เขาสร้างสวยมากเลยครับ ผมก็เลยลองเอามาทำดู มันจะต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะเลย ในการจะตกแต่งให้มันสวยๆนะครับ ก็เลยตกแต่งแบบง่ายๆไปก่อน เป็นไอ้โรงเก็บฟืนเล็กๆนะ เนี่ยข้างในมีฟืนผมก็เอามาเรียงเรียงเรียง มาเรียงได้ครับ เรียงให้มันแบบสูงๆอ่ะ เรียงสวยๆเลย แต่ว่าเรียงยากอยู่นะ ค่อยๆเรียงทีละชิ้นทีละชิ้นอ่ะ และข้างบนนี้ก็แบบทำยากๆ เอาไม้กระดานมาวางทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่น พอจะวางได้ขนาดนี้ อย่าไปแตะต้องอะไรมันครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันกระเด็น เวลาค่ำตอนหน้าหนาวก็ไม่ถือกับว่ามืดเท่าไหร่นะ ต้องเป็นพวกหน้าปกติหน้าร้อนหน้าอะไรเงี้ย เวลามืดคือมืดตุ๊บเลย อันนี้ก็อยากตกแต่งบ้านตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย โอเคข้ามฤดูกาลเลย อันนี้ เปลี่ยนฤดูแล้ว งั้นก็ต้องถึงเวลาเสียภาษีสินะ <laughs> เสียภาษีแล้วพอขึ้นปีใหม่ขึ้นเสียภาษีแล้วครับ เสียเท่าไหร่วะเนี่ยผมไม่ได้ดูอะไรอะหัวหมาป่า ชาวบ้านของคุณกำลังเล่านิทานเกี่ยวกับชายลึกลับที่มีหัวเป็นหมาป่า พวกเขามีทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งบางทฤษฎีก็ดูไร้สาระ ชาวบ้านของคุณอยากรู้ความเห็นของคุณ คุณคิดว่าไง อันเนี้ยผมลองตอบอันนี้โจ๊กๆนะ <laughs> ชาวบ้านค่อนข้างจะไม่เชื่อแต่ผ่านไปสักครู่คุณเริ่มได้ยินข่าวซุบซิบเกี่ยวกับคุณ <laughs> โอ้โอการเกิดเอ้าคลอดแล้วครับ ชื่ออะไรเนี่ยกินโนเวฟ่าเพศหญิงด้วยเป็นเด็ก เอาละบ้านหลังนี้มีเด็กทารกเกิดขึ้นมาแล้ว เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิครับ quest ใหม่จ่ายภาษี โอ้โหเห็นคำนี้แล้วสะดุ้งโหยงเลย เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ เพราะว่ามันหมดหน้าของเราแล้ว มันไม่ใช่หน้าหนาวต่อไป ขออนุญาตถอดให้หมด เสื้อ basic แล้วกัน โอเคครับ ชุดชาวนาทั่วไปนะ โอ้เป็นสีเขียว คอยดูมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นมาอีก อันนี้บ้านที่โบกปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูความสุขของประชากรหน่อย บ้านที่โบกปูนมีใครอยู่บ้างในหลังนี้ เช็คได้ 60 กว่านะครับ ถ้าจะให้ดีคือต้องตกแต่งบ้านด้วยนะ เอ้าทำไมตรงนี้ยังเป็นนี่อยู่อะยังเป็นหลังคาฟางอยู่ เฮ้ย เพิ่งสังเกตเห็น <laughs> โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวต้อง แอสไซเขาเข้าไปในบ้านด้วยนะ บ้านเรียบง่าย สองคนนี้เป็นสามีภรรยากันแหละ เข้ามาเวลากดคลิกเข้ามาคนเดียวนี่คือมาคู่เลย นี่โบกปูนให้เรียบร้อยครับ บ้านหลังนี้ งั้นเดี๋ยวไปทำบ้านหลังอื่นด้วย เฮ้เสียงเด็กแล้วไหนขอไปดูหน่อยสิ หน้าตาลูกน้อยเป็นไง จะมองเห็นป่ะนะ แม่กำลังหยอกหยอกเฮ้ ไหนสวัสดีจ้า ไอตัวเล็กหลับปุ๋ยเลย <laughs> แม่หยอกลูก ตอนนี้เรามีเด็กแล้ว หลานคนแรกของหมู่บ้าน สวัสดีแม่นาง โอเค โตหมดแล้ว โตหรือยัง เก็บเกี่ยวยังไม่ได้ น่าต้องอีกฤดูนึงแน่เลยสีแบบนี้ แต่อันนี้ได้แล้วนะครับ เนี่ย ขวามือผมเนี่ยน่าจะได้แล้วนะ โอเค เกี่ยวได้แล้วครับ เข้าลาย นี่ไง ฝั่งนี้ผมก็ทำบ้านเลย เดี๋ยวผมว่าจะทำเป็นโต๊ะนั่งนะครับ ทำสวยๆแหละ เดี๋ยวรอทรัพยากรเยอะๆ เก็บเกี่ยวให้ได้เยอะ แล้วก็เดี๋ยวทำสวยๆเลย วันนี้ให้ทำแบบธรรมดาไปก่อนนะ แล้วก็บ้านข้างๆก็จะทำดีๆหน่อย นี่ทำสะพานไป โอ้โห กว่าจะปลดล็อกได้นี่ผมก็ โอ้โห ใช้เงินค่อนข้างเยอะครับ คราฟอาวุธ คราฟพวก ชุดเกราะอะไรพวกนี้ คราฟโล่ไปขาย แต่ตอนนี้ต้องไปจ่ายภาษีแล้ว เราต้องหาของไปขายแล้วทีนี้ งั้นเดี๋ยวต้องไปดูทรัพยากรหน่อยว่าเรามีอะไรไปขายได้บ้างครับ เอาเคียวไปขายไหม เอาไปสัก10 อันแล้วกัน เนี่ย เคียวด้ามยาวก็10 อุ้ย อ๋อ 10 อัน โอเค มีดก็ขายได้ เอาไป10อัน ผมว่าเท่านี้น่าจะพอได้ตังค์มาพอสมควรแหละ เดี๋ยวเอาเข้าเมืองเพสเวียเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปจ่ายภาษีกับเซอร์มาริกอตกัน ไปลุยเลย เอาขายเคียวอันนึง 118เหรอ ขายอะไรได้อีกบ้างอะ หนังสัตว์ โอเค
Prices, take care.
มันปล้นอะ ขายของมันปล้น <laughs> ดูสิ 3,106 บาทนะครับ ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ โอเค 3,700 ท่านมาริกอตอยู่ไหน ข้าจะจ่ายภาษีให้ท่าน อยู่นี่นี่เอง สวัสดีครับท่าน มา แล้ว
How can I help you?
แล้วรู้จักกันหรือเปล่า แหม ปีที่แล้วก็เพิ่งมาจ่ายภาษี ทำเป็นจำกันไม่ได้ จ่ายเลย
Have a nice day.
โอเค เรียบร้อยครับ จ่ายภาษี สบายใจแล้ว จ่ายภาษีได้แล้ว เหลือกี่บาทเนี่ย 600 กว่าบาท โอเค จุดประสงค์เราเพื่อที่จะมาจ่ายภาษีนะแล้วก็
Living in a smaller village must be so dull.
เดี๋ยว เราจะลองมุ่งหน้าไปที่เมืองออสโตรยานะ ไปตรงเมืองกัน ไปทางไหน โอเค ทางนี้ได้ถูกแล้ว เดี๋ยววิ่งตรงไปออกประตูด้านนู้นนะครับ ที่นี่แหละ เดี๋ยวผมดูว่าผมสร้างเหมืองได้หรือยัง โอ้โห ตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ โอเค ถึงปากทางเหมืองแล้ว เก็บกิ่งไม้ แล้วก็เหมืองใช่ไหม น่าจะเป็นสกัดนะ ในส่วนของงานสกัด นี่ไง เพิ่งขุดเจาะเรามีหมดแล้ว นี่ครับเหมือง นี่แหละ ตึบ เรียบร้อย ต้องใช้อะไรบ้าง ไม้กระดาษ ท่อนซุง อี อี โอ้ย ไม่โดน โอเค เรียบร้อย เหมืองของเราเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายัดได้กี่คนครับ 6 คน ยังไม่มีคนงานตอนนี้ สามารถหินเกลือแร่ทองแดงแร่ดีบุกแล้วก็แร่เหล็ก ก็คือทุกแร่เลยนะครับ มันจะดีกว่าเพิงขุดเจาะ เพราะเพิงขุดเจาะมันจะได้แค่บางอย่างนะ นี่อย่าง ลองดูตรงเพิงขุดเจาะ มันจะได้แค่แร่ทองแดงครับที่เป็นแร่ อย่างอื่นก็เป็นพวกดินเหนียว หินปูน หินฟางอะไรพวกนี้ แต่ว่าเหมืองเราได้เยอะเลยครับ โอเค งั้นเป้าหมายต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการ แอสไซน์ คนเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เข้าไปทำงานในเหมือง สามารถทำได้6คนนะ ผมต้องชวนให้ได้6คนเลยเนี่ย ให้เขามาอยู่ตรงชุมชนนี้โดยเฉพาะเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมต้องสร้างบ้านรอเลย มา งั้นเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านเลยดีกว่าครับ สร้างบ้านอีก อันนี้ได้2คนใช่ไหม ก็อีก2หลัง หลังละ2 3หลังก็เป็น6คน กินให้หมด กินให้หมด เฮ้ย เดี๋ยวล้มทับก็พอแล้ว เอาตรงนี้สักหลังหนึ่ง งั้นเดี๋ยวคงต้องกลับบ้านก่อน ไม่พอ ก็เอาแค่อันนี้ไปก่อน โอเคงั้นก็ได้ประมาณนี้นะครับทางอาหาร อ่ะประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับงั้นเดี๋ยวสำหรับ EP นี้นะ EP ที่8นะครับผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อคราวหน้านะครับเดี๋ยวจะมาทำการสร้างบ้านตรงนี้ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะชวนคนเข้ามานะครับให้ได้6คนนะให้เข้ามาแอดไซน์อยู่ในบ้าน3หลังนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้เขาเข้าไปทำงานในเมืองนะครับผมโอเคงั้นสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งขอบคุณจริงๆครับบ๊ายบายครับไว้เจอกัน EP หน้า